อย่าแก้ไปน้ำท่วม น้องตัวอะไรเนี่ย อันปีอะไรอันอยากกัน มึงร้องได้ไหมเพลงอ๋อ กูเคยออกอัลบั้มแล้วพี่นุ้ยมีอัลบั้มเออไม่เจอไปได้หลังจากหลงใต้ ไม่ใช่อัลบั้มนั้น อัลบั้มเพลงอ๋อเคยทำแล้วเคยทำแล้วเออเพลงไอ้ร้อยที่มึงดังแต่เล็กที่กูดังเออจมพงวงโลกรักแต่ไงเพลงไอ้ร้อยวะเพลงปาลีปาลอย ไอ้ร้อยก็ปาลีปาลอย
หวัดดียายไหว้สาล่วง โอ้ย มาปั่นพื้นลาติรอบัตรมาเจ้าของหลาน เมาลำเป็นเนี่ย มาแต่น้อยอะโยม ตามมาตามมาเหรอ ให้เจริญพอร่วงเออให้งานอยู่วันโน่ไอ้โลพวกแดง อืม จำไก่ใบ โอ้นึกว่าเคยไม่เห็นไล่วันแล้วไปน้อยยายเห็นไม่ไกลมาวัด อ๋อพอดีไปอยู่กรุงเทพไง แม่งห้อยโย้ยรัก ไปทำไรกรุงเทพอ่ะ ไม่พอดีไปอยู่กับลูกสาวไง ลูกสาวก็ไปจองบ้านแล้วก็ไม่มีใครอยู่ ไง เออ อ้างกันแรงห้อย ไปไล่วันเร็วอุ้ยไปตั้งปีกว่าน้อง ปอลงไม่รู้หรอ ไปอยู่กรุงเทพไปเล่นนะลูกสาวก็สร้างบ้านยังหลังใหญ่โตมากเลยอ่ะ อ๋อเหรอฮะ เดือดจี้กันแน่นมันกันเลยกูแหละ ผมเกลียดกันไอ้คนแก่แรงหน่อยผมไม่ชอบเลย จริง คนแก่แต่แรงหน่อยแล้วเกลียดจริงหาแหละ ไอ้บาทหลวกนี้กันนี่ แล้วมึงไปเกลียดไรก็ละกูไม่ชอบไง อ้าว มันก็ให้ ไปอยู่กับลูกสาวกาไปอยู่ตรงไล่วันแล้วไปตั้งแต่สองปีที่แล้วที่ไม่ได้กลับมาพอตันเลยอ่ะอ๋อ ลูกสาวทำไรกรุงเทพอ่ะไม่พี่อยู่ดูแลลูกพอดีไปได้แฟนเป็นฝรั่งไง อ๋อลูกเก้ยเป็นฝรั่งอ๋อ ลูกเจ้าคนน้อยให้ ที่ใดกับ โซ่จอตาไน ปลาป้งแต่แดกกัน ตาไนป้งปักเก้ยปลาป้ง มันโซ่จอป้งมันตาไนนั้นลูกเก้ยตึนกาลูกกันแล้วแต่ว่า ไปได้กับลังแล้วอ๋อ อยู่ไหนลูกเก้ยลูกเก้ยอยู่ประเทศนอก ประเทศน้อยอ่ะประเทศที่ว่าอู้น้ำติดแบดนั้น ประเทศอู้น้ำติดแบดประเทศน้อยสวีเดน ใจต้องวีเดนนะไม่โซปลอดไง